นอกจากนั้นก็มีการวิเคราะห์ SWOT นะ SWOT ซึ่งวิชานี้อาจจะอยู่ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในวิชาการจัดการทางวิศวกรรมหรือว่า Engineering Management นะซึ่งตัวนี้ก็สำคัญบางทีเด็กเรียน SWOT เอ๊ะเอาไปทำอะไรก็รู้แต่ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งอุปสรรคถูกไหมไม่รู้ทำอะไรอันนี้คือได้วิเคราะห์จริงนะและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์คิดว่าบูรณาการจากโครงการนี้ก็คือ ได้สืบทอดแล้วก็สืบสานความเป็นไทยแล้วก็มรดกไทยถูกไหมจุดนี้อาจารย์คิดว่าปัจจุบันโครงการขาดถูกไหมเราบูรณาการเราเสริมเราพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างทางด้านเทคโนโลยีแต่จุดที่เราขาดก็คือความเป็นไทย เพราะจุดนี้การที่เราให้นิสิตได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับโครงการนิสิตจะได้เห็นขั้นตอนกระบวนการจะได้รู้ว่าที่มาของมรดกหรือว่าสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยเขาประณีตเขาละเอียดอ่อนนะรุ่นปู่รุ่นย่าเขาสร้างสมมาเนี่ยพอเห็นปุ๊บนิสิตก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันยากลำบากกว่าจะสวยงามกว่าใจมันก็เกิดความคิดที่อยากจะทนุถนอมเมื่อเกิดความคิดที่จะทนุถนอมก็อยากจะสืบทอดเพราะตรงนี้มันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยยังมีอยู่ต่อไป นะอันนี้ก็ เป็นประเด็นเหล่านี้นะ
อาจารย์ครับประเด็นสุดท้ายคือผมอยากให้อาจารย์สรุปโครงการนี้โดยภาพรวม จากการดำเนินโครงการ นี้ครับ
สรุปโครงการนี้ก็คือว่า ถ้าถามว่าโครงการนี้ให้อะไรแน่นอนโครงการนี้ก็คือว่าเราได้ประยุกต์ใช้ความรู้ในส่วนต่างๆถูกไหมเราได้ตอบโจทย์ว่าทำไมสินค้าไทยถึงไม่ค่อยเผยแพร่ไปทั่วโลกเราก็รู้ปัญหาและที่มาที่สำคัญเนี่ยโครงการนี้ตอบโจทย์อยู่4กลุ่มนะกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ผลิตถูกไหมกลุ่มผู้ผลิตก็คือกลุ่มของเวียงกาหลงถูกไหมเราสามารถเข้าไปดูไปศึกษาการทำงานจริงเราจะรู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไร และความต้องการของเขาคืออะไรนะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มนักออกแบบเราก็ไปตอบโจทย์ของเขาเอ๊ะทำไมนักออกแบบประเทศไทยเก่งๆทั้งนั้นเลยแต่ทำไมไม่ตอบสนองกับสินค้าหรือสินทรัพย์ที่เรามีอยู่เพราะถ้าเราเนี่ยเชื่อมโยง2กลุ่มนี้ระหว่าง กลุ่มที่เป็นสินทรัพย์ของในประเทศไทยนอกจากจะเวียงกาหลงก็อย่างเช่นหม้อห้อมถูกไหมผ้าหม้อห้อมก็มีชื่อเสียงถามว่าทำไมมันไม่ไปทั่วโลกก็คือมันขาดการออกแบบที่ดี คือบางทีถ้าเราออกแบบแต่เราไม่ไปดู วัตถุดิบหรือที่มาเนี่ยการออกแบบบางทีมันก็ออกแบบไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเราได้ศึกษาจริงๆแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้มาให้นักออกแบบมันก็ช่วยให้ออกแบบได้ถูกต้องและสามารถออกแบบได้จริงนะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มผู้บริโภคหรือพวกเรา คนไทยทั้งหลายถูกไหมนอกจากนั้นก็ต่างประเทศด้วย คือสร้างความหลากหลายกับผลิตภัณฑ์ปกติถ้าเรานึกถึงเสื้อหม้อห้อมหรือเครื่องปั้นดินเผาเวียงกาหลงเราก็จะนึกถึงแค่เป็นเสื้อสีครามถ้าเวียงกาหลงก็นึกถึงเครื่องปั้นเป็นจานถูกไหมแต่ถ้าเราสามารถทำให้มันมีความหลากหลายขึ้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ นะสำหรับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มนิสิตหรือกลุ่มผู้จัดทำโครงการอันนี้ก็คือเกิดประโยชน์โดยตรง นะก็สามารถนำเอาทฤษฎีที่เราเรียนมาหรือที่เรามีเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับงานจริง เมื่อประยุกต์ใช้กับงานจริงแล้วก็สามารถเกิดประโยชน์กับประเทศชาติหรือกับสังคมไทย
ครับก็จากการดำเนินโครงการผมคิดว่าทุกภาคส่วนก็ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์กานต์ ลี่วัฒนายิ่งยงด้วยครับ